วัดเขาเรียกว่าวัดเลียบสงขลาเนี่ยท่านก็บอกบุญในสไตล์ของท่าน
อืม
คือใช้ภาษาถิ่นนะมาบอกบุญ
ค่ะ
นะ
นะครับท่านก็มีสไตล์ของท่านแบบนี้ ในโอกาสที่กำลังจะมีการออกพรรษาและก็จะมีการทอดกฐินเนี่ยท่านก็ออกบุญบอกบุญเป็นภาษาถิ่น
ภาษาใต้
เขียนเป็นใส่กระดาษเนี่ยไว้ ผมจะขออนุญาตที่จะอ่านเป็นภาษาใต้นะ
ซึ่ง
ค่ะ
ผิดถูกยังไงผมขออภัยนะครับแต่ผมชอบภาษาใต้มากนะครับป้ายแรกที่ท่านเขียนนะ
ครับ เขียนว่า
จ้ะ
นี่26 ตุลา วัดเลียบทอดกฐินเซอร์หินปูนโล่งถ้ำ
เออได้อยู่
เนี่ยโอเคไหมโอเคไหม
ได้
โอเค
นี่
โอเคโอเค
ผมอ่านผิดขออภัยนะแต่ผมชอบเนี่ยอยากจะอ่านภาษาใต้เนี่ยนะ
โอเค
ค่ะ
ป้ายที่สองเนี่ยบอกว่า โรงถ้ำวัดเลียบ
พูดดังๆพูดดังๆ
เบื้อง กระดังแล้วนี่ไง
พูดดังๆพูดดัง
เนี่ย โรงถ้ำวัดเลียบบึ้งดุงทางลัง
เออ
ส้มพานน้ำตาล่างน่วยไม่ถึงกับรอง
อืม
เซอร์หินปู224ตรม ตรมละ800 บาทคอยทำบุญทอดทิ้นที่เดียวนะโยม
เออได้
อ่
โอเคไหม
พี่น้องชาวใต้ว่าไงบ้างคะ
โอเคละโอเคละก็โอเคโอเคโอเคเลย
ถ้าได้ยินแล้วไม่เออ
พี่น้องชาวใต้ว่ายังไงถ้าผิดถูกขออภัยนะ
ครับครับ
ค่ะ
นี่เป็นเขาเรียกว่าเนี่ยสไตล์ของท่านเจ้าอาวาสพระครูนพกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดเลียบสงขลา เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยหลังคาวัดเนี่ยมันดุ้งมันพัง นี่ทอดกฐินก็เชิญญาติโยมเนี่ยนะฮะมาทอดที่วัดเลียบสงขลาเลยนี่นะครับเนี่ย
อืม
ครา
เอาเห็นไหมล่ะสไตล์ท่านโอเคไหม
ครับสงขลา
อา
สงขลาสงขลาพระครูนพกิจโกศลเจ้าวาดวัดเลียบสงขลาบอกบุญมา
สงขลา สงขลา อ่า
คนอีสานมาอ่านภาษาใต้
อีสานแล้วอยากพูดใต้
เอ อ
นะผิดถูกยังไงก็กราบขออภัยเถอะ
เป็นเมโลดี้ที่ใกล้เคียง
ร่วมบุญกันนะฮะ
นะคะ ค่ะ
ครับครับครับ
วัดเลียบสงขลาอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาครับ
ค่ะ
ครับครับครับ